กราบสวัสดีครับ วันนี้เราช่องปุนเว้ยเฮ้ย channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ตามชื่อคลิปบอกนะครับ ก็คือผมโดน hack นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ต้องอาจใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ซึ่งผมก็จะมาเล่าตั้งแต่แรกจนท้ายนะครับ ก็ทำไมสาเหตุที่ผมไม่ค่อยลงคลิปนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยว่างครับ ผมไม่ค่อยว่าง และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมเพิ่งสอบเสร็จผมปิดเทอมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็ตั้งแต่ที่ผมเริ่มเล่น Roblox มา ผมก็ติดเกมนี้มากมากมากเลยนะครับท่านผู้ชม ก็มาเล่าตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นครับ ตอนนั้นผมรู้จักเกม Roblox แล้ว แต่ผมไม่รู้วิธีเข้าสมัครนะครับ ซึ่งเพื่อนผมก็สอนผมสมัครนะครับ ซึ่งรหัสนั้นเป็นรหัสแรกของผมนะครับ หลังจากที่ผมสมัครเข้ามาได้แล้ว map ที่แรกที่ผมเล่นก็คือ map Easy Obby ก็คือ map ที่ผมให้ดูอยู่นะครับ ผมเล่นอยู่ให้ดูนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมเล่นไปนะครับ จนด่านจบนะครับ ผมก็มาเล่น map Obby มากมายนะครับ ก็มี map Obby ที่มีด่านประมาณเยอะมากเลยนะครับ หลาย Obby นะครับ หลังจากนั้นพอผมแบบเริ่มเบื่อ Obby นะครับ ผมก็มาเล่นmap speedrun นะครับ เพราะว่าผมว่ามันน่าจะสนุกนะครับ แต่ผมก็เล่นไปยาวๆนะครับ จนมาถึงเพื่อนผมได้บอกว่าผมได้ชวนผมคนที่ชื่อว่านนท์นะครับ เขาได้ชวนผมว่าเล่นใน All Star กัน ซึ่งผมไม่รู้จัก map All Star ว่ามันคืออะไรนะครับ ผมก็เลยลองเล่นดูนะครับ ก็ว่ามันสนุกมาก ผมก็เลยติดตั้งแต่นั้นไปจนต้นมานะครับ หลังจากที่ผมเล่น map All Star ไปจนถึงเลเวล50นะครับ ผมก็ว่าไปเล่น map อื่นบ้างนะครับ map ที่ผมเล่นต่อจากนั้นก็จะมี อีเกีย map อีเกีย map อีเกีย แล้วก็ map Brookhaven แบบอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งผมพูดคร่าวๆนะครับ ก็หลังจากนั้นผมก็เริ่มมาเล่น All Star ต่อนะครับ ผมขอข้ามอันนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันมีแต่เรื่อง All Star นะครับ หลังจากที่ผมเริ่มเบื่อ All Star นะครับ เพื่อนผมที่ชื่อว่าสกายกับกายเขาก็เพิ่งมาเล่น Roblox ไม่นานเองนะครับ และตอนนั้นผมก็เลเวลประมาณเลเวล80นะครับ ผมก็เล่นกับเขาแบกเขาไปเรื่อยๆนะครับพอผมแบกเขาไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็เบื่อ All Star อยากหาอะไรอื่นๆบ้างนะครับ หลังจากนั้นผมก็แบบเล่นแบบอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ หลังจากนั้นก็ ตอนนั้นเพื่อนผมน่าจะติด Stand of Viking มากนะครับ ซึ่งผมก็ว่า Stand of Viking มันคือแบบอะไร หลังจากนั้นผมก็เลยลองเข้า ห้องเพื่อนผมมาครับผมเข้าผมว่ามันไม่ค่อยสนุกนะ หลังจากวันผ่านมานะครับ ผมก็แบบ ลองเล่นแบบ ลองถามเพื่อนผมวิธีสอนเล่นนะครับจากนั้นผมว่ามันเริ่มสนุกแล้ว ผมก็ได้ Stand มากมายนะครับ แล้วผมก็ได้มี Made in Heaven มีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ หลังจากที่ผมเล่นไปยาวๆนะครับ จู่ๆ คอมผมก็ค้างไม่รู้ทำไมครับ ผมไม่รู้ตอนนั้นผมแบบตกใจ มากๆครับ ผมก็งงว่าทำไมคอมผมค้างหลังจากนั้นมันก็ขึ้นหน้าจอขาวๆฝ้าๆนะครับ แล้วมันเหมือนจะออกเกมนะครับ ออก แอปเกมเลยนะครับ พอมันกำลังจะออกแอปเกมนะครับ ผมก็เลยรีบปิดเกมเลยนะครับ พอผมปิดเกมเสร็จผมก็ลองเข้าใหม่ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็ลองเล่นไปเรื่อยๆผมก็เป็นแบบนั้นอีกแล้ว ผมก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น แล้วมันก็ขึ้นหลังจากนั้นพอวันผ่านมาไปเรื่อยๆ ผมก็เริ่มเป็นแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ จนถึงวันที่อยู่ดีๆ มันก็คอมผมก็โดน hack นะครับ ไม่รู้ทำไมไวรัสเข้าหรือเปล่า ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ หลังจากที่คอมผม มันขึ้นหน้าแบบนั้นครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับว่าเป็นไง หลังจากพอมันเป็นแบบนี้ไปสักพักนะครับ ผมก็สงสัยนะครับว่าคอมผมพังเปล่า ก็ลอง restart ใหม่นะครับ มันก็เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเหตุมันก็จะเริ่ม Roblox crash นะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าวิธีแก้ทำยังไง ซึ่งผมโทรหาเพื่อนนะครับ เพื่อนผมเหมือนจะสอบอยู่นะครับเพื่อนผมก็ไม่ว่างนะครับ ผมก็ ไม่เลิกเล่นไปประมาณ 4-5 วันครับ ผมกลับมาเล่นมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้น ผมก็เล่นไป พอผมเล่น Stand Awake ไปยาวๆนะครับ ผมก็เหมือนจะสอบนะครับ หลังจากที่ผมสอบนะครับ อยู่ดีๆคอมผมก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ เป็นแบบที่รูปภาพที่ผมโชว์ให้ขึ้นนะครับ มันก็จะเหมือนคอม hang นะครับท่านผู้ชม ผมว่าผมก็ตกใจมากตอนนั้นผมสอบวิชาภาษาจีนอยู่ แต่โชคดีมันไม่ใช่วิชาอะไรหลักๆนะครับ ผมก็เลยลอง restart เข้าใหม่นะครับ ก็แบบขอเข้าใหม่นะครับ ผม ตอนนั้น มันก็เป็นอยู่ชั่วระยะนะครับ ก็นานอยู่แบบครับ หลังจากนั้นผมก็ลองดูนะครับ ประมาณ10 นาทีก็หายนะครับ แต่ เขาสอบใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เลยรีบทำรีบทำนะครับ พอทำเสร็จนะครับ หลังจากนั้นคะแนนก็ออกมานะครับ ภาษาจีนผมได้น้อยมาก ใช่นะครับ ภาษาจีนผมได้น้อยมาก ไม่ถึงตกนะครับ มันไม่ได้ตกนะครับ ภาษาจีนผมได้น้อยมาก หลังจากที่ ภาษาจีนผมน้อยลงนะครับ ผมก็เลยกลับมาดู Roblox ต่อนะครับ ผมเล่น Roblox หลังจากนั้นเพื่อนผมนะครับ ที่ชื่อว่าซอนนะครับ ตอนประมาณ1 ทุ่ม 1 ทุ่มนะครับ ตอนนั้นผมได้คิริโตะ6ดาว1 All Star อยู่ดีๆนะครับ เพื่อนผม อยู่ดีๆ ตอนผมจะไปนอนนะครับ กำลังจะไปนอนนะครับ อยู่ดีๆ ก็ตกใจนะครับว่าทำไมผมออกจากรหัสตัวเอง งงมากเลย หลังจากนั้นผมก็ไปนอนนะครับ ผมว่าน่าจะไม่เป็นอะไร ได้แค่ Roblox รวน พอผมกลับมาอีกที อ้าว มันเป็นเหมือนเดิม จากนั้นผมก็ทำไงดี ทำไงดี ทำไงดี หลังจากนั้นผมก็รีบ พอผมเห็นเหมือน พอผมบอกให้เพื่อนผมมาไปดูอวตารผมว่าเป็นยังไงบ้าง หลังจากนั้นผมก็รู้นะครับ ว่าซอนนะครับเขา hack รหัสผมนะครับ ตอนนั้นนะครับซอนเขา hack รหัสผมแบบ ผมเห็นอวตารแล้วก็เปลี่ยนรหัสผมเป็น บาบาแบบยังไงนะ ผมขอไม่บอกรหัสผ่านนะครับ ประมาณ ดูสักอย่างนะครับ ซึ่งเขาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนผมก็แบบกดแบบโคตรๆเลยนะครับ แบบกด จากที่เขาเปลี่ยนนะครับ ผมเผลอไปด่าเขานะครับ เขาก็บอกขอโทษขอโทษผมเขาก็ให้รหัสผมคืนแล้วผมก็ไปเปลี่ยนรหัสต่อ หลังจากนั้นมันก็เริ่ม เป็นไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นอยู่ดีๆ Roblox ผมวันหนึ่งตอนนั้นผมกำลังจะเข้า Stand Awakening นะครับ ผมก็เข้าแล้วมันหน้าจอขาวๆนะครับ ผมก็งงนะครับว่าทำไม แต่ผมยังได้ยินเสียงเกมตอนหน้าเข้าหน้าเกมอยู่เลย แต่มันก็หน้าจอขาวๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมลองนั่ง AFK ไปนานๆครับ มันก็ขึ้นว่า Roblox Crash ผมก็ลองลบ ผมก็ลองดูsearch หา YouTube นะครับ เพื่อนผมบอกว่าให้ลบ Roblox แล้วโหลดใหม่ พอผมลบเลยโหลดแล้วโหลดใหม่ผมก็คิดว่ามันจะดีขึ้น แต่มันก็ไม่ได้ดีขึ้น มันก็ขึ้นว่า your graphic อะไรสักอย่างเหมือนกราฟิกผมจะต่ำปกติผมก็เล่นได้ แต่ทำไมผมกราฟิกผมต่ำก็ไม่รู้มันก็บอกว่าให้ผมเข้าไปในเว็บนี้ แต่เว็บนี้ใช้งานไม่ได้แล้ว Roblox น่าจะปิดเว็บนี้ไปแล้วเพราะผม แบบเล่นในคอมไม่ได้แล้ว ผมก็เลยมาเปลี่ยนไปเล่นในโทรศัพท์ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับโทรศัพท์ใหม่ของผม หลังจากที่ผมเปลี่ยนไปเล่นโทรศัพท์มันก็ไม่ค่อยมีอะไรแบบแปลกๆนะครับ พอผมเล่น map Stand หรือ map อะไรไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็เริ่มมาติด Pet Sim นะ Pet Sim Simulator นะครับ X หลังจากที่ผมเล่นเสร็จนะครับ ผมก็พอผมเข้านะครับ มันบอกว่า same account กำลังเล่นอยู่ หลังจากนั้นผมก็รีบโทรหาซอนนะครับว่า อย่าเข้ารหัสเรา หลังจากนั้น ซอนเขาบอกว่าเราอยู่ในรถเราไม่ได้เข้ารหัส ผมก็เลยงงหลังจากนั้น มันก็บอกว่า ผมก็รีบไปเปลี่ยนรหัสผ่าน บอกว่าเขาบอกว่า something wrong with your account พอผมเปลี่ยนนะครับ ผมก็เด้งออกเลยแบบไม่สงสัยนะครับ ผมก็งงแบบ ไม่รู้ทำไงดีหลังจากนั้น ผมก็หาวิธีแก้ก็แก้ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยสร้างรหัสใหม่จนถึงวันนี้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และอย่าลืมมีกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้คำทำคลิปต่อไปนะครับ ก็บ๊ายบาย